มาต่อกัน EP 2 EP แรกมันไปนะฮะ มันหรือเปล่าไม่รู้ อยู่ที่คนดูจะดูยังไงไอ้ยา อือหือโอ้โห มาถึงแม่งก็เดือดเลยอะมาถึงแม่งก็เดือดเลย เอามาสามตัวเลยเหรอเพื่อน มาสามตัวเลยเหรอเพื่อน จัดการมัน เพื่อนจัดการมัน ไม่ต้องสงสัยนะคะ ว่าทำไมมาเลนกลางกันสามคนนะคะ มากดมากับเพื่อนนะคะกดบอกเลยชนะแน่นอนเพราะอะไร เพราะฉันเกิดสามคนมายังไงเหรอฮะฟู นี่แน่หน้าเมียนมา เอามาสิไหนเราจะเท่านาตยาเอาล้อเรียวเอาลายเอาลายเอามามาทำไม มาเอาลายมาเอาลายมาเอาลายน้องน้องมาเอาลาย คือจะบอกว่า อันนี้ถ้าเห็นไปด้วยกันก็ไม่ต้องสงสัยนะคะก็เป็นเพื่อนกันนะฮะ เออก็เล่นด้วยกัน เดือดมาเอาอีนี่มาอีกแล้ว รอเรียกมาอีกแล้วลูกหนูทำไมไม่ไปเพิ่มเลือดลูกหนูทำไมไม่ไป เอามาอีกแล้วมาสิน้องมาดี เดี๋ยวมันมาทำไมกัน อ๋ออุ้ยตกใจ วิตกกังวลเลยมาเอาเลือดก่อนแป๊บนึงมันจะตายเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนใจเย็นอย่าทำเพื่อนฉันอย่าทำไม่แน่ไม่แน่เพื่อนไม่เป็นไรฉันปกป้องเธอไว้แล้ว เธอไม่ต้องห่วงว่าเธอจะตายเอาหนีหนีหนีฉันมีพุงฉันมีพุงเพื่อนมาเอามันมา เฮ้ยก็เคลียร์ไปที่เรียบร้อยแล้วนะฮะอ้าวอ้าวอ้าวเลนกลางมาทำไมฮะเลนกลางเลนกลางมาแล้วฮะ skill 3 skill 3ยังใช้ไม่ได้ฟู skill 3ยังใช้ไม่ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเจอ skill 3ฉันโอ้โห เดี๋ยวแกต้องโดนฉาบแกต้องโดนฉาบนี่แน่แกต้องโดนฉาบเอาบัตเตอร์ไฟหลงเข้ามาในกองเหรอ บัตเตอร์ไฟหลงเข้ามา มีเสือปะจระเข้เหรอลูก ส่วนเกิดเหลือแค่แกคนเดียวแล้วสินะซาบะพาวพักเกิลจัดการมันนี่นะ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 นี่แน่ขี้ขยี้บดขี้มันนี่แน่นี่ โอ้โหโดนรุมแบบน่าสงสารมาก โดนรุมตลอดเลยทีมนี้นะฮะอ้าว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  creep ฝั่งเรานะฮะ ไปไปเลย creep ฝั่งเราตีเป้ามันจัดการมันจัดการจัดการเอารอเรียกมารอเรียกมานี่แน่รอเรียกมารอเรียกมาหรอลูกรอเรียกหรอนี่เดี๋ยวเจอสาม skill 3ชั้น สมนามหน้าการาหัวจากตายไปสิ เออ แล้วศัตรูมันยังไม่มาเลยอันเดี๋ยวขอฟาร์มแถวๆนี้ก่อน เราชอบยิงหลงนะคะมายิงไอตัวนี้เลยเสีย skill ไปมากแล้วฮะอีพวกเนี้ย อีพวก creep พวกเนี้ยน่ารำคาญอ้าวตรงนั้นมีเดือดกันเลยมีชาบูชาบูเราจะไปชาบูนี่นี่เอาบัตเตอร์ไฟบัตเตอร์ไฟโดนฆ่าโดนรุมอ่ะแก๊งสาว Powerpuff Girl รวมตัวกันเป็นหนึ่งเดียวจัดการมันสามสาว Powerpuff Girl โอ้โห บอกเลยนะ แม่งหัวแตกแน่ๆ ช้างน้อยเฮ้ยเอารอเลี้ยวมาคนเดียวเราจะไม่สาวน้อย มาคนเดียวเราจะเนี่ยจะบอกให้นะพวกพี่เป็นสาม Powerpuff Girl นะฮะเอาอีกคนหนึ่งมันหายไปไหนวะ แล้วอีกคนหนึ่งเนี่ยมันเข้ามาได้ไงก่อนเนาะ ไอเราก็งงเหมือนกันจะบ้าตายรายวัน มาเอาหาย โอ้โห พอจะกดใช้ skill 3เสือกหายอีกแล้วอ้าวมาอีกแล้วเหรอไอคนคนนี้ไอคนคนนี้เอาเพื่อนจัดการมันสิเอายืนนิ่งนิ่งอยู่ได้ยังไงล่ะมาช่วยกันสิกลับมาเจอพวกละมาไม่แน่ เอาจริงๆพวกเธอไม่ต้องช่วยกันแค่นาตาย่ามันก็ไหวแล้ว เพราะว่า skill ของนาตาย่า skill แรกมันก็แรงแล้วนะ จะบ้าตายอ้าวนี่เจอสองหนึ่งหนุ่มสองสาวเอ้ยหนึ่งหนุ่ม หนึ่งสาวนะฮะอย่างละหนึ่งนะ พูดจะเป็นของกินเลย มาตีป้อมเลยเพื่อนจัดการมันตีป้อม โอ้ไม่ได้ว่ะคลิปหมด คลิปหมดเลยอ้าวใครมันมาแย่งยาฉันเนี่ย อ้าวตรงนั้นมีชาบูเดี๋ยวไปร่วมชาบูกับเขาด้วยถ้าฉันไม่ตายฉันก็ไม่กลับอะฉันบอกเลยถ้าฉันไม่เลือดเหลือแค่ ขี้มดอะ ฉันก็ไม่กลับทำยังไงก็ไม่กลับอ้าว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 โดนลุมไปสิ ก็บอกเลยนะว่าถ้านาตาย่ามาไม่ต้องวิ่งนะลูกเพราะหนูไม่ทันอยู่แล้วเพราะนาตาย่ามันเล่นสายไกลเว้ยอ่ะรอเลี้ยวเอารอเลี้ยวเธอมาคนเดียวเหรอไม่โดน
Wow.
มันไม่โดนนะ โอ้จะบ้า รอเลี้ยวกลับมาทำไม เอามันก็กลับมาให้เขาฆ่าปะ อีบ้า อ่ะมาสิเอา อะไรมึงเนี่ยไปมาไปมาเนี่ยไปเพิ่มเลือดซะหนูเอา บัตเตอร์ไฟก็มาเหรอเอาบัตเตอร์ไฟ บัตเตอร์ไฟอย่ามาฆ่าฉันโอ้โหเพื่อนเพื่อนช่วยด้วย ช่วยด้วยช่วยด้วยเพื่อน ขอบคุณขอบคุณมากขอบคุณมาก นี่เราช่วยเธอไว้เธอก็เป็นผู้พิทักษ์แล้วเธอก็ช่วยฉันไว้อย่างนั้นนะเหรอ ดีมากเลยเพื่อนสามสาวพาวเกิลช่วยกันแบบมีสติมีสตางค์ตอนนี้ต้องกลับแล้วเพราะว่าเดี๋ยวตายแน่รอบนี้บอกเลยตายแน่น่ะ โอเค มาเดี๋ยวต้องรีบไปละ โอ้โหเลนล่างคือแบบมันมากมันสยิวกิ้วเลยบอกเลยเอา skill มา up เวล3กันแล้วกันมา ไปเลย อันนี้จริงๆนะพูดจากใจจริงอันนี้ของจริงเลย อี เช่างมันเถอะลืมเรื่องนั้นซะแล้วก็กลับมาฆ่าเรื่องนี้ซะไม่ใช่กลับมาฆ่าศัตรูซะ โอ้โหมันหนีไปแหละโอ้โหไอ้พวกคลิปพวกนี้มันก็เกิดอะไรนักหนาให้ฉันต้องให้ฉันเคลียร์เท่าไหร่ฮะ โอ้ยโอ้ยฉันเล่น skill อะไรของฉันปะเนี่ย งง อ้าวคลิปตรงนี้ยังไม่เคลียร์เหรอลูกทำไมไม่เคลียร์เหรอลูกเอาไปเลย เอา Butterfly หนูตายแล้วนะลูกรอบนี้โอ้โหโอ้โหมันมาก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 ตรงนี้มาจะกด skill 3เลยฮะผุยพลังผุยพลังนี่ ตายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะนาตยาเก็บเรียบ ร่วมชาบูกันไหมเพื่อนอ่ะ มาตรงนี้อีกแล้วโอ้รอเลี้ยวรอเลี้ยวตายฮะตรงนี้ไอ้นี่ก็ตายต้องตายฮะไอ้นี่ตายแน่นอนตะ ช่างมันเถอะเอาไปว่ามันยังมีชีวิตรอดแล้วมันไม่ได้มาสู้กันนะ เอาล่องหนทำไมออกมาจากนอกป้อมสิน้องออกมานอกป้อมสิแน่จริงอ่ะแน่จริงอ่ะออกมานอกบริเวณนั้นสิฉันเข้าไปไม่ได้ถ้าฉันเข้าไปฉันก็ตายสิ เนี่ย มาอู้ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยฉันจะโดนฆ่าแล้วนะเนี่ยโอ้ยอย่าอย่าอย่าดีนะมี skill พุ่งมาเพื่อนมาเอามันเอามันเอามันเลยเอาถึงมันไม่ใช่3 power puff gold ไม่เป็นไรเอา power puff girl 1มาแล้ว power puff girl 3หายไปไหนเนี่ยโอ้โห พูด power puff girl เนี่ยนะเนี่ยกูพูดผิด อ้าวไอตัวนี้มาทำไมฮะมาทำไมมาฟาร์มเหรอลูกฮะ ไปไหนดีนะตรงไหนโอ้ลอเลี้ยวมาอีกแล้วอ้าวลอเลี้ยววนลอเลี้ยวปล่อยพลังแล้วก็หนี คืออะไรก่อนเอาแพนด้ามาซีแพนด้า power puff girl เบอร์3ฉันหาเธอตั้งนานหายไปไหนมา อ้าวลอเลี้ยวออกมาป้อมลูกอุ้ยอุ้ยบัตเตอร์ไฟมาบัตเตอร์ไฟมาสู้กันมาสู้กัน
มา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 โอ้โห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 มันมากมันโอ้โห โอ้ยังมีอีกครับพังป้อมมันพังป้อมมันอ่ะเอาเลยเอาไปเลยเอาคลิปพังคลิปพังคลิป เอาเลยพัง พังคลิปพังคลิปโอ้
พูดอะไรไม่รู้ฮะเพื่อนเอาอะไรเอามัน ไม่ใช่เอาแบบนั้นคนละเอาใจเย็น โอเคตอนนี้เรารวมตัวกันเป็น1ก้อนนะคะ คือจาก Powerpuff Girl กลายตอนนี้เป็น10 Powerpuff Girl แล้ว คืออะไรก่อนวะเอาเลยเอาเลยเพื่อนมันมาเอาจัดการมันเลือดเราเหลือน้อยเดี๋ยวเราคอย support มาถึงเราจะไม่ใช่ตัว support แต่เราก็ช่วยเธอได้ เอามาเดี๋ยวเราช่วยไหมเราช่วยเราเปิด skill ให้เอาเลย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  จากข้างข้าง อย่านะอย่านะเอาเพื่อนเอามันที่มันมามันมามันมามัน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 มามันมามัน เอ้ยค้างค้าง เฮ้ยกด อ๋อ โอ้ มันขึ้นแอนิเมชันชนะ เฮ้ยในที่สุดมันก็ชนะแล้วนะ มงลงเลยครับน้องๆตอนแรกกูนึกว่าเกมค้างไอ้ห่า แม่งกดอะไรไม่ได้เลย แต่ที่ไหนได้มันเป็นแอนิเมชันตอนเราชนะนั่นเอง ดูอย่างนี้ก็รู้แล้วนะว่าใครอะจะได้ MVP แมนยูตัวปลอม MVP อี คืออย่าขิงเยอะนะอุ้ย39 คิวเลยอะนะ คือแบบเพื่อนก็ช่วยอะนะแต่เราได้21 คิวน้อยกว่ารอบ EP 1นิดนึงนะ แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกเนาะก็ไม่เป็นไรหรอกเนาะแต่ว่าเราก็สู้สุดชีวิตละมันก็มันมากเลยเนาะจริงมันมาก